ในปี สองพันยี่สิบหก Yamaha ได้เปิดตัวซูเปอร์ไบค์ระดับตำนานรุ่นใหม่อย่าง Y Z F R หนึ่ง ที่ยังคงยึดมั่นใน ดี เอ็น เอ ของรถแข่ง MotoGP แต่เพิ่มเทคโนโลยีและการออกแบบที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น เพื่อรองรับทั้งนักบิดสายสนามและสายถนน ตัวรถมาในดีไซน์ที่คมชัดดุดันและแฝงไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นรถแข่งอย่างแท้จริง โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่บางเฉียบแต่ให้ความสว่างชัดเจน รวมถึงไฟ ดี อาร์ แอล รูปตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha ในยุคใหม่ ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบแฟริงใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางแอโรไดนามิก โดยมีวิงเล็ตในตัวช่วยเสริมแรงกดเมื่อใช้ความเร็วสูง และยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ด้านถังน้ำมันดีไซน์ใหม่ให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่มากขึ้น โดยมีความจุอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ลิตร และตัวเฟรมเป็นแบบเดลต้าบ็อกซ์อลูมิเนียมน้ำหนักเบาที่มีการเสริมความแข็งแกร่งให้รับแรงบิดได้ดีขึ้นกว่าเดิม ด้านท้ายรถถูกออกแบบให้สั้นและกระชับมากขึ้นในสไตล์ของรถแข่งยุคใหม่ มาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเพรียวที่ทันสมัยและท่อไอเสียแบบไทเทเนียมทรงสูงที่ให้เสียงคำรามแบบรถแข่งแท้ๆ ตัวเบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ตแยกชิ้น สอง ตอน ที่ออกแบบให้เข้ากับท่าทางการขับขี่ในสนามได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Y Z F R หนึ่ง ยังคงใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง cross-plane ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ที่ผ่านการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีพละกำลังสูงสุดที่ประมาณ สองร้อยห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดราว หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมระบบ ไอ ดี และไอเสียที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ได้เสียงที่เร้าใจและกำลังที่ตอบสนองดีขึ้นในทุกย่านรอบ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์ หก สปีดพร้อม Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์รวมถึงระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากขณะลดเกียร์อย่างรุนแรง ทำให้การเข้าโค้งเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตรจาก เค วาย บี ที่สามารถปรับได้ทุกระดับและด้านหลังเป็นแบบโมโนช็อคที่สามารถ set up ตามน้ำหนักและสไตล์การขี่ได้อย่างละเอียด ระบบเบรกใช้ของ Brembo ทั้งหน้าและหลังพร้อมดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าและเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหลังมั่นใจได้ในทุกการหยุดรถไม่ว่าจะบนถนนหรือในสนามแข่ง เรื่องระบบความปลอดภัย Y Z F R หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก จัดเต็มเช่นเคยด้วยระบบ ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ช่วยควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ เช่น Traction Control Slide Control Wheelie Control Launch Control และ Engine Braking Management นอกจากนี้ยังมี Cornering เอ บี เอส ที่ช่วยให้การเบรกในโค้งปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์เป็นแบบ Full ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงผลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์โหมดการขับขี่และข้อมูลจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวรถยังเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Yamaha Ride Control เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถตั้งค่าระบบตามสไตล์ของตนเองได้ผ่านสมาร์ทโฟน ในส่วนของราคาจำหน่าย Y Z F R หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นพิเศษที่ลูกค้าเลือกติดตั้ง เช่นล้อคาร์บอนไฟเบอร์ชุดแฟริงแบบพิเศษ หรือระบบกันสะเทือน Öhlins แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจมาในรุ่น อาร์ หนึ่ง เอ็ม โดยสรุป Yamaha Y Z F R หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในกลุ่มซูเปอร์ไบค์ได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP ที่ถูกนำมาปรับใช้กับการขับขี่บนท้องถนนอย่างชาญฉลาด การออกแบบที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจเหมาะสำหรับทั้งนักบิดมืออาชีพ และผู้ที่หลงใหลในโลกของความเร็วอย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหาซูเปอร์ไบค์ระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งความแรง ความมั่นใจ และความล้ำสมัย Y Z F R หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม